โอ้ทำไมอ่านจดหมายรักเสียจนเป็นไข้ ไปพะวงลงเฝ้าสาวเจ้าบางปะกง
หัว ไหล่ ตูด หัว ไหล่ ตูด ไหล่ ตูด
ดำแป๊บซี่สีดำคู่กับอันนี้อ่ะเราก็ต้องเรียงแป๊บซี่สีดำให้อยู่กับอันนี้ให้ตรงกันเอาลองเรียงค่ะแป๊บซี่สีดำเรียงให้ตรงกับอันนี้ค่ะ อย่างนี้ก็จะตรงกันแล้ว อันนี้ถือว่าถูกต้อง ถูกต้องหนึ่งอันแล้วเออ ถ้าให้ความร่วมมือกันอาจจะมีรางวัลเล็กๆน้อยๆสามสิบเอ็ดสามหนึ่งสามสิบเอ็ดค่ะ โอ้มีอะไรไหมคุณตาใครมีสามสิบสี่วางเลยนะสามสิบสี่โอ้โหดูซิว่ามีใครจะใกล้หรือยังบิงโกเนี่ยได้แล้วหนึ่งอันหกสิบเก้าหกสิบเก้าหกเก้านะคะหกเก้าค่ะ
สวัสดี เออก่อนอื่นขอสวัสดี
หลายสีเอาไว้ให้คุณคุณยายเนี่ยหยิบสีที่แบบตัวเองชอบใส่ถุงได้เลยค่ะแบบหยิบผสมผสมกันได้เลย
สีฟ้า สีนี้สีอะไรเอ่ยมันต่างกันนะเนี่ยอันนี้เขียว อันนี้เขียวอะไรคะ เขียวอ่อน อันนี้เขียวเข้ม แล้วก็จะมีดอก อันนี้หอมนะคะ ให้หนูเลยนะ
ตายายคะ เอาของที่เป็นคล้ายๆคล้ายๆเกลือเนี่ยสามสีใส่ไว้ตรงก้นถุง สีฟ้าสีเขียวแล้วก็สี
เอ่อตายายทุกคนนะคะ ดีใจมากค่ะ ที่น้องนักศึกษาจากศิลปากรมาเยี่ยมตายายที่อยู่ที่นี่นะคะ ตายายมีความสุขค่ะ ที่น้องทุกๆคนระลึกนึกถึงนะคะ ก็เหมือนกับว่ามีญาติทางสังคมค่ะมาเยี่ยมตายาย ส่วนมากตายายที่นี่ไม่มีลูกหลานนะคะ ในเมื่อน้องมาเยี่ยมเนี่ยทำให้ตายายมีความสุข มีความหวังมากขึ้นค่ะ ตายาย ก็ไม่มีสิ่งใดตอบแทนนะคะ แล้วก็ คืออนาคตของหนูอะทุกๆคนน่ะต่อไปก็เป็นบัณฑิตแล้ว แล้วก็เป็นประชาชนของชาตินะคะ ขอให้น้องทุกคนเนี่ย ให้ทำดีคิดดีและพูดดีค่ะ แล้วก็ตายายขออาราธนานะคะ คุณพระศรีรัตนตรัยและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย ทั่วทั้งสากลโลกค่ะ ทั่วทั้งสากลโลก จะดลบันดาลให้น้องทุกนักศึกษาทุกคนนะคะ ประสบความสำเร็จก้าวหน้ายิ่งขึ้นไป แล้วก็ ขอให้ อุดมสมบูรณ์ด้วยทรัพย์สินเงินทองตลอดไป แล้วขอให้มีอายุ วันนะสุขะภาละปฏิภาณธนสารสมบัติ และคิดปรารถนาสิ่งหนึ่งสิ่งใดก็ขอให้สำเร็จสมความปรารถนาทุกประการ ขอบคุณมากค่ะที่ระลึกนึกถึงและมาทำกิจกรรมที่นี่ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ
ค่ะก็หนูเป็นคนสุดท้ายแล้วนะคะ อาจจะเห็นว่าที่พวกหนูพูดมาเนี่ยมันก็อาจจะเป็นการขอบคุณซ้ำๆแต่ว่าหนูเชื่อว่าที่พวกเราพูดมาทั้งหมดเนี่ยมันคือความรู้สึกที่มาจากใจของพวกเราจริงๆวันนี้พวกเราแบบมีความสุขแล้วก็แบบยินดีมากๆเลยที่ได้มาเจอคุณตาคุณยายหนูอยากขอให้คุณตาคุณยายสุขภาพแข็งแรงต่อไปแบบนี้นะคะแล้วก็วันนี้พวกเราสนุกมากจริงๆค่ะขอบคุณค่ะ
โคกับกันไปแถวผู้ชาย แล้วเด็กไปละ